สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ foodtravel.tv นะคะ วันนี้เล็กก็จะเอาใจคนที่ชอบทานปลานะคะ ด้วยเมนูของปลาตะเพียนไร้ก้างค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยทานนะคะ เพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ยเป็นปลาที่ก้างเยอะมากทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อก็อร่อยมากทีเดียวเช่นเดียวกันค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ เราจะต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตามด้วยปลาตะเพียนขอดเกล็ดนะคะ แล้วก็ควักไส้แล้ว น้ำมันปาล์มค่ะ และเกลือป่นนะคะ สำหรับปลาตะเพียนนะคะ เป็นปลาที่มีก้างเยอะมากนะคะ แล้วก็เนื้อก็อร่อยมากทีเดียวค่ะ เขาจะมีก้างเล็กก้างน้อยนะคะ ที่แทรกซึมอยู่ในเนื้อปลา เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะทำให้ทานได้ทั้งตัวเนี่ย ก็คือการบั้งเป็นถี่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูได้เลยนะคะ ว่าวิธีการจัดการกับปลาตะเพียนให้สามารถรับประทานได้นะคะทำยังไง เราจะบั้งนะคะ วิธีการบั้งจะต้องบั้งจนถึงก้างนะคะ เพื่อให้ก้างขาดนะคะ เพื่อที่จะได้รับประทานได้ค่ะ บั้งตามลายขวางของปลานะคะ มีดที่ใช้จะต้องคมมากนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะบั้งก้างไม่ขาดนะคะ ความกว้างนะคะของลายบั้งนะคะ ประมาณครึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าถ้าหนากว่านี้ก็จะทำให้เราไม่สามารถรับประทานก้างเล็กๆได้นะคะ เวลาที่เราลงมีดลงไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยได้หั่นจนถึงก้างเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ยินเสียงก้างปลาขาดทีเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งด้านที่เราบั้งเสร็จแล้วทีนี้ก็กลับด้านนะคะ ทำเหมือนด้านเมื่อกี้เป๊ะเลยค่ะ ก็คือบั้งถี่ๆนะคะ จนก้างเล็กๆเนี่ยขาด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ปลาตะเพียนไร้ก้างแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะแค่นำเกลือมาทานะคะ และตั้งน้ำมันให้ร้อนเพื่อนำลงทอดค่ะ นำเกลือป่นนะคะ โรยให้ทั่วตัวปลานะคะ เสร็จแล้วก็ทานะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำมันนะคะ เพื่อไปตั้งกระทะเพื่อให้ร้อนแล้วก็นำปลาลงทอดได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราเตรียมน้ำมันตั้งไฟให้ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาลงทอดนะคะ สำหรับปลานะคะ เวลาที่คุณผู้ชมซื้อมาขอดเกล็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้านะคะซับให้แห้งนะคะ เพราะว่าถ้านำลงทอดเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นมากนะคะ เราซับปลาแห้งแบบนี้แล้วก็นำลงทอดเลยค่ะ สำหรับน้ำมันในการทอดปลานะคะ จะต้องใช้น้ำมันมากนะคะ เพื่อให้ท่วมตัวปลาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาจนกระทั่งกรอบนะคะถึงจะยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลาตะเพียนไร้ก้างของเราทีนี้เราก็ ช้อนขึ้นมานะคะ แล้วสะเด็ดน้ำมันค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเราทอดจนกรอบเลยนะคะ ถ้าเกิดทอดไม่กรอบเนี่ยก้างที่เราบ้างไว้ก้างเล็กๆเนี่ยจะรับประทานไม่ได้นะคะ สะเด็ดน้ำมันให้แห้งเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เสิร์ฟใส่จานนะคะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ รวมถึงอัตราส่วนและปริมาณในการทำของทุกๆเมนูค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ